เหงื่อโชกเลยทีมงานโจโจ้วันนี้สายขาดในนะครับ สายขาด
รื้องานนี้อาจารย์รื้อใหญ่
หรือแล้วก็ตัดต่อที่ผมบอกตะกี้นะครับ สายไฟขาดในครับว่าเดินลากมายาวด้วยครับยากมา100 กว่าเมตรนะครับ จากบ้านเจ้าภาพมา ไฟกระท่อนกระแท่น
กระท่อนกระแท่นนะ
ไฟขาดขาดเกินเกิน รอสักครู่เดี๋ยวก็ดังทั้งสองแหละ พี่มีให้ทั้งสองแหละ <laughs> พี่รักน้องทั้งสองคนแหละ
ที่มีใครยังส่งอ่ะ
<laughs> เดี๋ยวมันก็ดังทั้งสองเลย
นั่นแหละใจเย็นๆ
ใจเย็นๆ ไล่ทีละข้างก่อนครับ
จุดไว้เอาอีกเทอม
ครับ รีครอสตัวใหม่ด้วย DBX นี่ป่ะ
ครับดีเด็ก
มาเป็นงานแรกเลย
ซื้อเมื่อวานเปลี่ยนเมื่อวานได้งานเลย
เบสมาแล้วเบสมาแล้วครับ จุกจุกแล้ว
จุบแล้วอ่ะ
จุกแล้ว
ไล่ไปหนกเงยเลย
แซ่บเลยอ่ะตัวจ้า
ปีก็เลิกงานนี้เงย
กำลังไล่ระบบอยู่ครับของใหม่เป็นบางตัว มันยังไม่เข้ากันเนาะแสดงว่ามันยังไม่รู้จักกันดี
อืม
มีการกระพือแล้วเบสสะเทือนแล้ว
นี่ทำได้เฉย ไม่ได้บ้านใช้การเลย นี่บางโดยสั้น เซ็ตหลักใจเจี๊ยบตัวเลย ฮะ ด้วยตั้งกันบ้าน เราช่วยตั้งกันบ้านบอก
กำลังวิเคราะห์อยู่
มีใครอยู่ว่าเครื่องเราซื้อมาใหม่ มาชุดใหม่
หนักกว่าเก่านะ
ครับ
เบสหนักกว่าเก่า
นี่แหละซื้อมาใหม่ทำใหม่ครับซื้อใหม่ทำใหม่
เมื่อก่อนใช้ ของอะไรนะครอส
ครอสเดนตันอันนี้มาเปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นหน้าร็อก
เป็นอนาล็อก เป็นของ DBX
ครับ
แต่มือมิกตัวนี้แหละมือหนัก เสียงแน่นกว่าเดิมครับแน่นกว่าเดิม
เหลือ
ไฟมาไกลด้วยครับเนี่ยไฟไกลมาก
สายไฟมาไกลด้วย
เกือบ100 กว่าเมตรอะ100 กว่าครับ รวมบ้านด้วยประมาณ150เมื่อกี้ก็ทุลักทุเลเรื่องระบบสายไฟด้วย กว่าจะลงตัวเนี่ยกว่าจะมีไฟเข้าเนี่ย มือ mix จากนิวโกมินนี่ วันนี้ใช้มือ mix สองคนเลยบ่ แย่งหมุนคนละข้าง
หมุนคนละข้างหมุนคนละข้าง
กันบ้างแบบจะได้เล่นมวย
เออ
ที่มัน
เด่น
สันก็มวยตรงนี้เองเนาะ
ห้ามเยอะ
ได้ไปดูบ้านตะมือน่ะ
บ้านสำโรง
พี่ทำอย่างนี้แจ็คนี่
บ้านเต้า พยายามขโมย
เราใช้ดินมันจะทำ
เกินเกิด แต่อาจเกิดก็อ่าน
จำบาน
อาจจะเซฟไฟ
ไอ้เจ้าเนียวในสัตว์ใน
มันโผล่
ทีมงาน
บ้าน
มวย
มันเป็นสเต็ปหนึ่ง
เต้เมียเต้
นี่ไปอ่ะนู่นเลย
โอ้
เพียวเลยโมเพียวต้องเลย
โอ้
ไฟ
โม
ได้
มันเ
เพียวเลย
แค่ไหนเอาแค่นั้นแหละ
ป็นสเต็ปเตียนเพลิงยังเอาอยู่นะ
เนาะไม่มีบัตร
ปกติอะถ้ามีสเต็ปแบบมันจะแน่นกว่านี้
ครับ
เนี่ยนี่นะปล่อยเพียวๆเลย
ไฟมันจะพอ โอ้
ปล่อยเพียวๆเลย
ต้องตีสเต็ปมาเลยตีสเต็ปมาแบบเพลิงมันแน่น
เดี๋ยวต้องไปชลบุรีอีกรอบหนึ่ง
เจ้าชมรีนั้นในการเรียบเรา
สเต็ป ไม่เท่าไรสเต็ปอ่ะ
แต่ก็น้ำเสียงดีกว่าเก่า
ใช่
ดีกว่าเก่าเพราะอันก่อนไม่แน่นเท่านี้นะ อันนี้ขนาดไฟไกลด้วยครับเนี่ยโอ้เกือบ 150 เมตรอ่ะ
ว่า ถ้ามีสเต็ปยิ่งหนักกว่านี้อีก
ครับ ไฟมันเต็ม
ใช่ อันนี้ เห็นไหมมันจะกระดิกเลยเนี่ย
ครับ
แล้วมันไปถึง200อ่ะ ไฟ ถ้าสเต็ปอ่ะ200นิดนิดนิ่มเลยแน่นเลย
เจ้าของว่าเจ้าของใช้ตังค์อย่างอื่นก่อน
ไม่ใช่ไล่กิ๊ก
ใช้สเต็ปเลยใช้สเต็ปใช้สเต็ป
เอาตังค์ไปแจกน้องๆก่อน
แน่นมาก ใช้แน่นมาก
แย่งกันหมุน เอ้ยหมุนให้ได้ทุกมือน่ะ เก็บไว้ให้คนนู้นบ้างนะ เก็บให้คนนู้นหมุนบ้าง
ครับสวัสดีครับพี่โกมิน วันนี้ขอทีมงานของพี่โกมินมาคนหนึ่งคน
เสียงตามไฟครับตามไฟได้พอประมาณอยู่ ไอ้สีทองใช้กลาง